แบรนด์แม่ทำตำรายาย
เออ
ที่เรามีสโลแกนว่าอะไรนะ รอดตายถ้าคายทัน ใช่ไหม
<laughs>
ทั้งชื่อร้านแล้วก็สโลแกนเราเนี่ย จริงๆแล้วลูกเพจเป็นคนคิดให้นะ
อืม
ถ้าเราทำคอหมูย่างเสร็จแล้วอะเราส่งไปให้คนนี้ไหม
เราจำได้แบบว่าคนไหน
จำได้จำได้จำได้
อ่าแล้วคอหมูย่างทำไงนะแม่มีสูตรได้สูตรยัง
อืม ได้ละ
อ่ะเริ่มแรกสุดทำไงนะใส่อะไรก่อน
ใส่มันใส่อะไรก่อนก็ได้ทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันเดี๋ยวมันก็ต้องไปคลุกรวมกัน
เด็กรวมกัน แล้วใส่กันแบบแค่ไหนอะสัดส่วน
อืม ก็เราต้องดูหมูด้วยว่าหมูมันแค่ไหน
แล้วคอหมูต้องมีเลือกไหมว่าต้องเลือกไง
ไปร้านก็บอกเขาว่าเอาคอหมูถ้าเราชอบกินกินมันเราเอาคอหมูถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ชอบกินมันมากก็เอาสันคอใส่น้ำตาลปี๊บน้ำมันหอยแล้วก็จะซอสปรุงรสอ่าเขียวของง่วนเชียงผงปรุงรสใส่นมสดเออจะใส่ผงชูรสเอออะไรก็แล้วแต่ก็ใส่ไปมันไม่ได้มีสัดส่วนตายตัวหรอก
ก็ ไม่หอย ไม่หอย สูตรไม่ซ้ำเพราะจำไม่ได้
ยังไม่ได้ตวง
อ่ะยังไม่ได้ตวงยังไม่ได้ตวง
อืมก็แล้วแต่เราก็กะเอา
แต่ว่าอร่อยแน่
เออก็กะให้มันใส่ให้มันเยอะๆไปไม่เป็นไรหรอกไอ้ห้วนเชียงก็สักสองช้อนสองช้อนกินข้าวอ่ะซีอิ๊วขาวก็ช้อนหนึ่งนมสดก็สักสามช้อนอะไรอย่างเงี้ยหมูโลนึงก็น้ำตาลปี๊บก็ครึ่งของครึ่งโลใส่ไปก่อน
ครึ่งของครึ่งโลก่อน
แต่ถ้ามันไม่หวานไม่อะไรค่อยใส่ทีหลังอย่างอื่นก็ใส่ไปอย่างนี้ได้หน่อย ก็หมักนาน
ชั่วโมง นานกว่าจะอร่อยเหรอ
เออมันถึงได้เข้าเนื้อไงอะไรแหลมแหลมทิ่มทิ่มหมูให้มันเป็นนั่นหน่อยก็ได้มันจะได้เข้าเนื้ออย่างจะย่างเช้าก็ต้องหมักไว้ตั้งแต่เย็นวานเนี้ยแล้วก็ย่างแต่ก็ไม่รู้ก็ลองลองลองดูย่างหมักสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ได้แล้วก็ย่างดูแต่มันก็คงจะไม่เข้าเนื้อมากหรอก
อืม จะทำ อืมแล้วตอนย่างอ่ะย่างไงอะ
ก็ติดถ่านแล้วก็ตะแกรงวางก็เอาย่างก็นะไม่ไม่เห็น
เหรอมันมันต้องมีวิธี
ยากเลยก็ย่างเหมือนปลาดุกอะ
ต้องมีวิธีดูอะไรไหมต้องแบบว่าบะไฟแรงแค่ไหนต้องก่อไฟยังไง
นะ ก็ไม่ไม่ไฟก็ไม่ไม่ต้องแรงมากไม่ต้องไม่ต้องถ่านใส่ถ่านเยอะมากนะใส่ถ่านพอประมาณไม่ต้องให้แรงแต่ก็อย่าให้มันอ่อนเกินแล้วก็คอยกลับว่าอันนั้นย่างแล้วก็คอยกลับไปกลับมา
ตะแกรงปกติเลยเหรอไม่ต้องมีแบบวิธีเขาห่อฟอยล์อบเอบอะไรกันไม่มี
เออไม่ต้องไม่ไม่ไม่อะย่างไปเลย
เหรอ เหรอ
น้ำจิ้มก็ใช้มะขามเปียกมีมะขามเปียกป่ะ
ไปซื้อเอา
แล้วก็มาแช่แช่น้ำให้มันละลายอ่ะแช่น้ำร้อนน่านะ
จะน้ำร้อนละลาย
มันจะได้ละลายง่ายๆ
อ่า
มันจะได้สุก
อ๋อสุกด้วยให้สุกด้วย
น้ำมะขามนี่อย่าเพิ่งไปใส่เยอะนะเดี๋ยวมันเปรี้ยวเกินค่อยๆเติมใส่ทีหลังก็ได้แล้วก็
เอาค่อยๆเติม
อืม
ใส่ข้าวคั่วใส่พริกป่นแล้วก็ใส่ต้นหอมต้นหอมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆหอมเขียวๆนะหอมต้นนะ
โอเค
ซอยซอยใส่เข้าไปน้ำตาลปี๊บเกลือแล้วก็ผงชูรสแล้วก็ใส่ไปหน่อยนะชิมดูให้มันออกเปรี้ยวออกหวานออกเค็มแล้วก่อนแล้วถึงค่อยใส่ข้าวคั่วแค่นั้นแหละ
เกลือ อยากชวนแม่คุยเรื่องเปิดร้านข้าวให้แม่แม่ทำตำรายายเราทำเป็นยังไงนะเราส่งข้าวเมนูจากในเพจให้คนมาสั่งแล้วก็เป็นปิ่นโตเป็นไงบ้างที่ทำมาเหนื่อยไหม
อืม เหนื่อยก็เหนื่อยอยู่หรอก
แล้วแล้วที่ทำนี้กำไรหรือขาดทุน นะ ที่ทำเป็นไงบ้างกำไรหรือขาดทุนส่งมา
มันก็กำไรแต่แต่ว่ารวมๆแล้วมันก็ยังไม่เห็นอะไรขึ้นมาไง
อ๋อมันกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆมีเครื่องปริ้นเขาติดต่อมาเขาเห็นว่าเราทำร้านร้านข้าวอะไรเงี้ยเขาก็เลยจะมาเป็นสปอนเซอร์ให้กับร้านเล็กๆของเราอะไรเงี้ยเออเครื่องปริ้นชื่อว่า
เออ อืม อืม อืม
HP Smart Tank เจ็ดห้าศูนย์
HP เครื่องปริ้น
HP
HP
ใช่ HP Smart Tank เจ็ดห้าศูนย์
Smart Tank เจ็ดห้าศูนย์
ใช่ใช่ มันเป็นแบบ all in one นะคือแบบมันปริ้นสีก็ได้ปริ้นขาวดำก็ได้
อืม เหรอ
แล้วก็ปริ้นสติกเกอร์ที่จะเอามาขายของให้เราได้อะไรเงี้ยคือมันมีการแบบสั่งในแอป
อืม
แล้วก็ปริ้นได้ด้วยนะ เคลองใช้แล้ว HP Smart App เนี่ยใช้ง่ายจริง มันปริ้นไวแบบ Wi-Fi wireless อะไรเงี้ยได้ สีมันก็สดคมชัดอะไรเงี้ย แล้วก็ปริ้นได้เยอะ เหมือนแบบหมึกไม่ค่อยลดลงอ่ะ มี Smart Sensor แจ้งเตือนตอนน้ำหมึกหมด
อืม
คือเหมือนดูในแอปได้ว่าแบบน้ำหมึกหมดยังอะไรเงี้ย
เนี่ยอืม
เออแล้วเขาก็ประกันให้ สอง ปี
อืมอืม
บริการฟรีถึงบ้านทั่วไทยเลย HP เนี่ยมันอยู่คู่กับ เอส เอ็ม อี ธุรกิจเล็กๆมามานานอ่ะคือเพราะว่าไอ้เครื่องปริ้นเนี่ยมันเป็นเครื่องปริ้นแบบขนาดแบบกำลังดีอ่ะทัดรัดเล็กอะไรเงี้ยมันเหมาะกับแบบพวกธุรกิจเริ่มต้นเล็กๆทำ
อืม อืมอืม อืม
เอส เอ็ม อีทำขายของอะไรจ๊อกจิ๊กจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กแบบเราเลยแหละ
อืม อืม อืมอืม
เขาก็เลยแบบเอออยากสนับสนุนให้แบบทุกไอเดีย ช่วงนี้ใครอยากมีไอเดียทำขายเคยอะไรต่างๆเนี่ยก็อยากให้มันแบบ
อืม
เป็นจริงแล้วก็ไปต่อได้อะไรเงี้ยเพราะอยากให้ทุกธุรกิจมันไม่ว่าจะท้อจะเป็นอะไรยังไงก็ไปต่อได้
อืม
นี่มีความหวังไหมมีความหวังไหมกับการทำนี้
<laughs> ก็มีหวังมีก็หวังมันเรื่อยไปแหละ
มันก็ไปต่อได้
อ่าชีวิตมันไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปอ่ะ
อ่าชีวิตไม่สิ้นอ่ะเดี๋ยวลองดูเอากระสักตั้งหนึ่ง
อืม อืม
อืม work ไม่ work ก็ชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันไป
อืม
อ่ะ
คอหมูย่างแม่ทำตำรายาย
รอดตายถ้าคายทัน